ก็ทำนะพี่น้องค่ะ ระบบเราก็ทำ ก็ต้องวางไว้พี่น้อง ให้ตามระบบ แต่ว่าถ้ามื้อใดรู้สึกสายแน่ก็คือเหมือนกับว่าสภาพร่างกายเฮาก็ต้องการพัก โชคดีแน่เนาะค่ะ แต่ว่าแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าบ่แล้วค่ะพี่น้อง บ่โชคดีปานใดค่ะ แต่ว่าก็ไปค่ะ มีหน้าที่ก็ทำคือเก่าพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ อย่างว่าน่ะจ้ะ ในหลักการทำงานของชีก็สิประมาณนี้พี่น้อง อาจจะบ่หลายอย่างปานใด ถึงจะบ่มากมาย แต่ว่าก็ทำให้ ทำ มันเหมือนกับว่าเฮาทำงานหลายอย่างพี่น้องก็ต้อง เพิ่นว่าน่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ จักหน่อยก็สิไปล้างแก้วชุดกาแฟเพิ่นค่ะ ชุดกาแฟเสร็จแล้วก็สิทำความสะอาดต่อ ก็สิประมาณมานั่งจิบกาแฟทักทายพี่น้องก่อนเนาะค่ะ จักเล็กจักน้อยก่อน แล้วก็ค่อยสิมานั่งจิบกาแฟทักทายพี่น้องก่อนเนาะค่ะ จักเล็กจักน้อยก่อน แล้วก็ค่อยสิมา เพราะว่าง่วงๆแน่น้อยหนึ่งเนาะค่ะ ง่วงๆก็สิได้สดชื่น ทำงานก็สิได้มีประสิทธิภาพนะคะ สำหรับการทำงานว่าพี่น้องค่ะ ในการทำความสะอาด ทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วที่ก็สิมาเตรียมค่ะ ทักทายพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็ได้ตื่นแต่เช้าแน่น้อยหนึ่ง เพราะว่าจะไปทำบุญค่ะพี่น้อง ทำบุญ มานั่งพักทักทายพี่น้องเนาะค่ะ หลังจากไปให้กำลังอกกำลังใจพี่น้องแน่ แล้วก็ตอบคอมเมนต์แน่พี่น้อง ประมาณนี้ละค่ะ หลายๆ อันหลายๆอย่างก็ทำควบคู่กัน ขอให้พี่น้องทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขค่ะ ความโชคดีนะคะ เมื่อวานนี้บ่รู้ว่าผู้ใดมานั่งจิบกาแฟทักทายพี่น้องก่อนเนาะค่ะ จักเล็กจักน้อยก่อน แล้วก็ค่อยสิมากิจให้เสร็จพี่น้องค่ะ ทำภารกิจให้เสร็จหลายๆอย่าง ก็เลยต้องตื่นแต่เช้าจ้ะ ตี 1 ประมาณตี 1 กว่าจ้ะ แล้วทีนี้ตื่นมาเช้าเนาะ ก็ทำความสะอาดข้างล่างเสร็จแล้วก็ยังข้างบนพี่น้อง กิจให้เสร็จพี่น้องค่ะ ทำภารกิจให้เสร็จหลายๆอย่าง ก็เลยต้องตื่นแต่เช้าจ้ะ ตี 1 ประมาณตี 1 กว่าจ้ะ แล้วทีนี้ตื่นมาเช้าเนาะ ก็ทำความสะอาดข้างล่างเสร็จแล้วก็ยังข้างบนพี่น้อง วันสารทไทยนะพี่น้องค่ะ สารทไทยเขาว่านะ ก็สิได้ไปทำบุญใส่บาตร ก็เลยตื่นแต่เช้า มื้อนี้ก็ทำภารกิจมีงาน คือไปเพิ่มงานพี่น้อง คือไปทำบุญเนาะค่ะ ก็เลยตื่นแต่เช้าแน่น้อยหนึ่ง ทำภารกิจตรงนี้แล้วก็ประมาณตี 4 แล้วที่ก็สิทักทายพี่น้องอย่างว่าน่ะจ้ะ ในหลักการทำงานของชีก็สิประมาณนี้พี่น้อง อาจจะบ่หลายอย่างปานใด ถึงจะบ่มากมาย แต่ว่าก็ทำให้ ทำก็ทำนะพี่น้องค่ะ ระบบเราก็ทำ ก็ต้องวางไว้พี่น้อง ให้ตามระบบ แต่ว่าถ้ามื้อใดรู้สึกสายแน่ก็คือเหมือนกับว่าสภาพร่างกายเฮาก็ต้องการพักไปจ้ะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ จิบกาแฟไปเรื่อยๆ บ้านนี้มีแต่กาแฟเลยพี่น้องเด้อจ้ะ ตื่นมาก็พากินแต่กาแฟเนาะ เช้านี้แต่เช้าๆพี่น้อง รัชนีตื่นตั้งแต่ตี 1 มื้อนี้ค่ะ ทำภารกิจ ทำงานก่อนก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ ถ้ามื้อรัชนีสาย มื้อนี้ค่ะ ขออนุญาตแต่เช้า ตื่นแต่ดึกพี่น้อง ตื่นแต่ดึกสักวันหนึ่งนะ เพราะว่าเราต้อง ขอให้พี่น้องทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขค่ะ ความโชคดีนะคะ เมื่อวานนี้บ่รู้ว่าผู้ใดจ้ะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ จิบกาแฟไปเรื่อยๆ บ้านนี้มีแต่กาแฟเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ ตื่นมาก็พากินแต่กาแฟเนาะ มีงานคือไปเพิ่มงานพี่น้อง คือไปทำบุญเนาะค่ะ ก็เลยตื่นแต่เช้าแหน่หน่อยหนึ่ง ทำภารกิจตรงนี้แล้วก็ประมาณตี 4 แล้วที่ก็สิทักทายพี่น้อง วันสารทไทยนะพี่น้องค่ะ สารทไทยเขาว่านะ ก็สิได้ไปทำบุญใส่บาตร ก็เลยตื่นแต่เช้า มื้อนี้ก็ทำภารกิจให้ตรงเวลาพี่น้อง บ่เป็นตรงเวลาเลยที่ขอโทษขออภัย ที่ตรงนะมันบ่ตรงหรอกของรัชนี <laughs> คือทำไม่ครบค่ะพี่น้อง ทำไม่ครบเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะ เช้านี้ไปจ้ะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ จิบกาแฟไปเรื่อยๆ บ้านนี้มีแต่กาแฟเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ ตื่นมาก็พากินแต่กาแฟเนาะ มานั่งพักทักทายพี่น้องเนาะค่ะ หลังจากไปให้กำลังอกกำลังใจพี่น้องแน่ แล้วก็ตอบคอมเมนต์แน่พี่น้อง ประมาณนี้ละ หลายๆ อันหลายๆ อย่างก็ทำควบคู่กันไปจ้ะ หลายอันหลายอย่างพี่น้อง เราก็ต้องทำหน้าที่ให้มันวางระบบให้ได้ ก็สิได้ไปทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิได้ครบทุก เพราะว่าง่วงๆ แน่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ง่วงๆ ก็สิได้สดชื่น ทำงานก็สิได้มีประสิทธิภาพนะคะ สำหรับการทำงานว่าพี่น้องค่ะ ในการทำความสะอาด ทำความสะอาดเสร็จแล้ว รัชนีก็สิมาเตรียมค่ะ ทักทายพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็ได้ตื่นแต่เช้าแน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าจะไปทำบุญค่ะพี่น้อง ทำบุญค่ะ แต่ว่าทำความสะอาดแล้วไปครึ่งหนึ่งแล้ว ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ ก็เลย มันเหมือนกับว่าเราทำงานหลายอย่างพี่น้องก็ต้อง เพิ่นว่าน่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ จักหน่อยก็สิไปล้างแก้วชุดกาแฟเพิ่นค่ะ ชุดกาแฟเสร็จแล้วก็สิทำความสะอาดต่อ ก็สิประมาณนี้ โชคดีแน่เนาะค่ะ แต่ว่ารัชนีก็รู้สึกว่าบ่แล้วค่ะพี่น้อง บ่โชคดีปานใดค่ะ แต่ว่าก็ไปค่ะ มีหน้าที่ก็ทำคือเก่าพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ มันเหมือนกับว่าเราทำงานหลายอย่างพี่น้องก็ต้อง เพิ่นว่าน่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ จักหน่อยก็สิไปล้างแก้วชุดกาแฟเพิ่นค่ะ ชุดกาแฟเสร็จแล้วก็สิทำความสะอาดต่อ ก็สิประมาณ เพราะว่าง่วงๆ แน่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ง่วงๆ ก็สิได้สดชื่น ทำงานก็สิได้มีประสิทธิภาพนะคะ สำหรับการทำงานว่าพี่น้องค่ะ ในการไปด้วยกัน ควบคู่ไปด้วยกันได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง เพราะว่างานของเรา เช้านี้แต่เช้าๆ พี่น้อง รัชนีตื่นตั้งแต่ตี 1 มื้อนี้ค่ะ ทำภารกิจ ทำงานเปิดบ้านทักทายพี่น้องค่ะ ทักทายพี่น้อง เปิดบ้านทักทายพี่น้องได้แล้ว รัชนีก็สิกลับไปบ้าน ไปนึ่งข้าว กะว่าตี 5 นี่ก็ให้เสร็จเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จ นี่จ้ะ เช้าวันอังคารที่สดใสพี่น้อง ขอพี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความโชคดีมีชัยนะคะ ทำอะไรขอสำเร็จ มื้อนี้ก็พี่น้องอาจจะไปทำบุญทำทานกันเนาะค่ะ ก็ เช้านี้แต่เช้าๆ พี่น้อง รัชนีตื่นตั้งแต่ตี 1 มื้อนี้ค่ะ ทำภารกิจ ทำงาน วันสารทไทยนะพี่น้องค่ะ สารทไทยเขาว่านะ ก็สิได้ไปทำบุญใส่บาตร ก็เลยตื่นแต่เช้ามื้อนี้ก็ทำภารกิจทำงานแต่ละวันเนาะค่ะ ก็หลายอันหลายอย่างเฮาก็ต้องวางเกณฑ์ค่ะพี่น้อง วางว่าเราจะทำช่วงไหนค่ะ ไปช่วงใดจะค่อยสิเหมาะสม หรือสิมานั่งพักทักทายพี่น้องเนาะค่ะ หลังจากไปให้กำลังอกกำลังใจพี่น้องแน่ แล้วก็ตอบคอมเมนต์แน่พี่น้อง ประมาณนี้แหละค่ะ หลายๆ อันหลายๆ อย่างก็ทำควบคู่กัน เพราะว่าง่วงๆ แน่หน่อยนึงเนาะค่ะ ง่วงๆ ก็สิได้สดชื่น ทำงานก็สิได้มีประสิทธิภาพนะคะ สำหรับการทำงานว่าพี่น้องค่ะ ในการมานั่งจิบกาแฟทักทายพี่น้องก่อนเนาะค่ะ จักเล็กจักน้อยก่อน แล้วก็ค่อยสิมาค่ะ แต่ว่าทำความสะอาดแล้วไปครึ่งนึงแล้ว ก็เหลืออีกครึ่งนึงค่ะ ก็เลยไปด้วยกัน ควบคู่ไปด้วยกันได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง เพราะว่างานของเราตี 5 ก็จะไปนึ่งข้าวแล้วก็ไปทำบุญค่ะพี่น้อง ก็เลยวางแผนไว้ก็ตื่นตั้งแต่ตี 1 ก็จะพอดีค่ะ ตี 1 พอดีแล้ว ก็ตอนนี้ก็ขอจิบกาแฟก่อนนะพี่น้องเด้อจ้า หลายอันหลายอย่างพี่น้อง เราก็ต้องทำหน้าที่ให้มันวางระบบให้ได้ ก็สิได้ไปทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะได้ครบทุกไป ทักทายพี่น้องไปก่อนเนาะค่ะ จั่งค่อยสิไปนึ่งข้าวค่ะ นึ่งข้าวแล้วก็ไปทำบุญต่อค่ะ มื้อนี้ก็เลยขออนุญาตพี่น้องเด้อจ้ะ ตื่นแต่ดึกหน่อยๆ ก็ทำนะพี่น้องค่ะ ระบบเราก็ทำ ก็ต้องวางไว้พี่น้อง ให้ตามระบบ แต่ว่าถ้ามื้อใดรู้สึกสายแน่ ก็คือเหมือนกับว่าสภาพร่างกายเฮาก็ต้องการพัก เปิดบ้านทักทายพี่น้องค่ะ ทักทายพี่น้อง เปิดบ้านทักทายพี่น้องได้แล้ว แล้วจีก็สิกลับไปบ้าน ไปนึ่งข้าว ก็ว่าตี 5 นี่ก็ให้เสร็จเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จ นี่จ้ะ เช้าวันอังคารที่สดใสพี่น้อง ขอพี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความโชคดีมีชัยนะคะ ทำอะไรขอสำเร็จ มื้อนี้ก็พี่น้องอาจจะไปทำบุญทำทานกันเนาะค่ะ ก็ไปจ้ะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ จิบกาแฟไปเรื่อยๆ บ้านนี้มีแต่กาแฟเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ ตื่นมาก็พากินแต่กาแฟเนาะ พอนั้นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะ ทั้งหมดแล้วที่สาย มื้อนี้ค่ะ ขออนุญาตแต่เช้า ตื่นแต่ดึกพี่น้อง ตื่นแต่ดึกสักวันหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราต้องมีงานคือไปเพิ่มงานพี่น้อง คือไปทำบุญเนาะค่ะ ก็เลยตื่นแต่เช้าแน่หน่อยหนึ่ง ทำภารกิจตรงนี้แล้วก็ประมาณตี 4 แล้วชีก็สิทักทายพี่น้อง ทำความสะอาด ทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วชีก็สิมาเตรียมค่ะ ทักทายพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็เลยตื่นแต่เช้าแน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าจะไปทำบุญค่ะพี่น้อง ทำบุญไปด้วยกัน ควบคู่ไปด้วยกันได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง เพราะว่างานของเรา ขอพี่น้องทุกๆ ท่านจงมีแต่ความสุขค่ะ ความโชคดีนะคะ เมื่อวานนี้บ่รู้ว่าผู้ใดค่ะ แต่ว่าทำความสะอาดแล้วไปครึ่งนึงแล้ว ก็เหลืออีกครึ่งนึงค่ะ ก็เลยให้ตรงเวลาพี่น้อง บ่เป็นตรงเวลาเลยที่ขอโทษขออภัย ที่ตรงนะมันบ่ตรงหรอกของรัชนี <laughs> คือทำไม่ครบค่ะพี่น้อง ทำไม่ครบเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะ เช้านี้ วันสารทไทยนะพี่น้องค่ะ สารทไทยเขาว่านะ ก็สิได้ไปทำบุญใส่บาตร ก็เลยตื่นแต่เช้า มื้อนี้ก็ทำภารกิจก็ทำนะพี่น้องค่ะ ระบบเราก็ทำ ก็ต้องวางไว้พี่น้อง ให้ตามระบบ แต่ว่าถ้ามื้อใดรู้สึกสายแน่ก็คือเหมือนกับว่าสภาพร่างกายเฮาก็ต้องการพัก เพราะว่าง่วงๆ แน่หน่อยนึงเนาะค่ะ ง่วงๆ ก็สิได้สดชื่น ทำงานก็สิได้มีประสิทธิภาพนะคะ สำหรับการทำงานว่าพี่น้องค่ะ ในการกิจให้เสร็จพี่น้องค่ะ ทำภารกิจให้เสร็จหลายๆ อย่าง ก็เลยต้องตื่นแต่เช้าจ้ะ ตี 1 ประมาณตี 1 กว่าจ้ะ แล้วทีนี้ตื่นมาเช้าเนาะ ก็ทำความสะอาดข้างล่างเสร็จแล้วก็ยังข้างบนพี่น้อง เช้านี้แต่เช้าๆ พี่น้อง รัชนีตื่นตั้งแต่ตี 1 มื้อนี้ค่ะ ทำภารกิจ ทำงานไปด้วยกัน ควบคู่ไปด้วยกันได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง เพราะว่างานของเราไปด้วยกัน ควบคู่ไปด้วยกันได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง เพราะว่างานของเราตี 3 กว่าพี่น้อง ตี 3 กว่าก็จะเริ่มเตรียมตัวเปิดบ้านเนาะค่ะ ประมาณนั้นนะ นี่จ้ะ เช้าวันอังคารที่สดใสพี่น้อง ขอพี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความโชคดีมีชัยนะคะ ทำอะไรขอสำเร็จ มื้อนี้ก็พี่น้องอาจจะไปทำบุญทำทานกันเนาะค่ะ ก็ไปจ้ะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ จิบกาแฟไปเรื่อยๆ บ้านนี้มีแต่กาแฟเด้อพี่น้องเด้อ